โอ้โหโอ้โห เราจะต้องตามหาตัวละครจากเรื่องโจโจ้อย่างนั้นเหรอ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Find The Anime ครับผม เย้ หลังจากที่ part แรกเล่นไปนะฮะ กับการหา Attack on Titan ไปนะฮะ ครบไปแล้ว มีน้องคอมเมนต์บอกว่าให้จัดโจโจ้ต่อเลย ดังนั้น โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวพี่จัดให้ เดี๋ยวใครมาเดินบัง ฮัลโหล เรามาตะลุยหาตัวละครจากเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะฮะ ในที่นี้มีทั้งหมด สามสิบ ตัวด้วยกัน เราเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ส่วนแผนที่ของโจโจ้นะฮะ อยู่ทางตรงนี้เลย เดินตรงจากตรงนี้มา center มา แล้วก็มาตรงนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งจะมีหุ่นกันดั้มยืนอยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ โทษโทษโทษ นี่คือเมืองโจโจ้แอดเวนเจอร์นะฮะ มาเรามาหากันเลยดีกว่า ไหน อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่เกี่ยว เป็นหุ่นเฉย จากที่ยืนอยู่นี่หลายตัวเลยนะ เอาตัวนี้ก่อนเลยกัน ตรงกลางลานน้ำพุ ว่าแต่ขึ้นยังไงวะเนี่ยอิจ้า โอ้ยโอ้ยทำไมมันกระโดดยากกระโดดเย็นอย่างนี้ อืม เออ ได้เลยฮะ บิสต้าครับ ระดับ rare ซะด้วย เดี๋ยวผมขอปีนหุ่นตัวนี้หน่อย มีหนึ่งตัวนะฮะตรงนี้ ฮิงาชิกะตะนะฮะ มาอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ลานน้ำพุไม่มีแล้ว เดี๋ยวจะไปเอาโซนไหนก่อนดีซ้ายขวา เอาซ้ายก่อนละกันนะฮะ ดูรอบๆ ดูให้กว้างๆ เผื่อจะมีแบบเล็ดลอดซ่อนอยู่ก็เป็นได้ นี่ไงตัวหนึ่ง ตรงข้างกระจกเลยนะ ชื่อเอ็กโคฮะ ระดับ rare นะครับผม ในตรงปั๊ม ปั๊มน้ำมันมีอะไรไหมอ่ะมีตัวหนึ่งแม่เนียนกระถางน้ำมันเลยนะ ชื่อดิโอซับอ้าวอ่านไม่ทัน ชื่อดิโอซับอะไรอะซับซิจูดเหรออ่านผิดขออภัยนะฮะ ไหนตรงนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้นะฮะทำอย่างกับเข้าได้ แต่มีตัวอะไรอยู่ตรงข้างถังขยะเนี่ย เฮ้ยนายเออทำไมต้องขู่ด้วยอ่ะเอองั้นขอเข้าไปเก็บนะ เออทำเสียงขู่ทำไม เป็นหมาธรรมดานะฮะ โอเค เรียบร้อย รอบๆไม่น่ามีอะไรอ่ะเดี๋ยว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 เสาปั๊มน้ำมัน มีอยู่ตัวหนึ่งฮะ แม่กำลังชี้นิ้วเลยมา ชื่ออะไรเอ่ย โรฮานฮะ โอเค เรียบร้อย โซนข้างล่างไม่น่ามีอะไรละ แล้วรู้สึกว่าการที่จะปีนขึ้นข้างบนนั้น นั่นไงว่าแล้วไม่ถึงจริงด้วย <laughs> ดูเหมือนว่าเราจะต้องมาทางโซนนี้เพื่อที่จะเก็บนะฮะ เรามาดูตรงห้างสรรพสินค้ากันนะฮะ หรือเป็นมินิมาร์ท เออ เป็นมินิมาร์ทมากกว่า มีพ่อครัวอยู่ตรงนี้ด้วย สวัสดีพ่อครัว เป็นพ่อครัวนะฮะทำอาหาร โอ้ น่ากินจัง แต่รู้สึกว่าจะมีแต่ผัก ผักเพื่อสุขภาพ มาต่อไป โอ้โหโหโห นายเป็นแคชเชียร์อย่างนั้นเหรอ มาครับ ซูเปอร์โจสุเกะครับผม ระดับ legendary ด้วย นี่นายทำอาชีพเป็นแคชเชียร์แล้วเหรอเนี่ย ใช่แล้วนะ ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะ <laughs> ในมินิมาร์ทมีอีกไหมฮะ เดี๋ยวขอดูหน่อย ในมินิมาร์ทไม่น่ามีแล้วมั้ง เรามาดูข้างในห้องน้ำกันนะฮะ เอาไม่ใช่ห้องน้ำเดี๋ยวเป็นเหมือนตู้เก็บอ่าของนะฮะ แต่ทำไมตู้เย็นเยอะจัง <laughs> ค่าไฟนี่ไปพุ่งเป็นหมื่นเลยอ่ะ อุ๊ย ใครระเบิดวะ โอเคครับ ในร้านมินิมาร์ทไม่น่ามีแล้วฮะ เดี๋ยวดูรอบนอกกันหน่อย นี่ไงทางขึ้น แต่ก่อนจะขึ้นนั้นผมขอเดินรอบๆหน่อยซิว่ามีตัวอะไรซ่อนอยู่ไหม ไม่มีนะฮะ รอบนอกตรงนี้ไม่มีแล้วนะฮะ มา เราขึ้นข้างบนกันดีกว่า โอ้โห ท่านายสวยดีนี่ ขอบใจ มาชื่ออะไรนาย เซฟเฟรีในหนึ่งตัวแล้วครับ ต่อไป โอ้ ออบบี้อย่างนั้นเหรอ ยังดีที่ให้เกิดตรงนี้ไม่ต้องไปเดินไกลเราต้องโดดให้ดีๆนะฮะอันนี้ด่าน obby โดดยากนิดนึง โดดจากข้างบนดีกว่า <laughs> ดูจะน่าจะง่ายกว่าไปสีน้ำเงินโอ้ยเกือบเกือบเกือบต่อไปสีเขียวจ้าอาจ้าว่าแต่ทำไมอันนี้ไม่ไม่เป็นสีแดงด้วยทำไมไม่เป็นสีแดงด้วยอะฮัลโหลหนึ่งสองเฮ้ยจ้าวว้าวว้าวเฮ้ยจ้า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  เดี๋ยวเดี๋ยวขอบหูเพิ่งเห็นว่าตรงขอบนี้ก็มีแม่ดีนะระวังก่อนรู้สึกว่าบนนี้ จะมีสองตัวนะเฮ้ยระวัง มา โจเซฟโจสตาร์ครับผมแล้วก็มีตรงนี้หนึ่งตัวครับผมยืนเท่เลยนะแม่กำลังยืนรับลมใช่ไหมใช่แล้วดังนั้นผมจะต้องไปเก็บเจ้าตัวนั้นนะฮะแต่ว่าพื้นนี้มันเหยียบได้ไหมเนี่ย เหยียบได้โอเค <laughs> นึกว่าเหยียบไม่ได้อ่ะมาซูเปอร์แบรนโดฮะ ระดับ Legendary ครับผมโอเคโซนนี้เคลียร์รู้สึกด่านนี้จะหาง่ายกว่า Attack on Titan อีกมั้งเนี่ยต่อไปเรามาดูตรง เอาไหนก็ดีบ้านนี้ก่อนละกันบ้านเหลืองบ้านเหลืองบ้านเหลืองมีอะไรอยู่ไหมขอดูรอบนอกก่อนนะ รอบนอกให้เคลียร์ก่อนโอเครอบนอกไม่มีอะไรนะฮะบ้านนี้มีแต่หลังคา ที่โตอะไรไม่รู้ยืนบนหลังคาเนี่ยกำลังทำหน้ายิ้มแอะแห่เลยมาตัวอะไร Substitute ระดับ rare ฮะอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับผมถ้าหากอ่านชื่อตัวละครใดผิดก็สามารถทวงได้นะพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับมาต่อไปเห็นยืนเท่อยู่บนถังไวน์ก็ได้ถังอะไรไม่รู้มา อะไรอะโพนาเลฟเหรอโพนาเลฟยืนเท่เลยเมื่อกี้ไหนนี่นี่นี่โพนาเลฟระดับ epic นะฮะมาดูข้างในซิข้างในบ้านมีไหม ในบ้านไม่มีนะฮะเคลียร์ครับผมต่อไปเรามาดูที่อ่าแมนชั่นตัวนี้นะฮะโอ้โห โอ้โห นายไปทำอะไรข้างบนนั้นน่ะฉันก็แค่ยืนดูชมวิวเท่านั้นเองข้าขอไป make friend หน่อยนะว่าแต่ทางไปมันอยู่ตรงไหนล่ะ <laughs> ทางขึ้นบ้านแมนชั่นแห่งนี้น่าจะเข้าได้เอาเข้าไม่ได้แฮะแสดงว่าเราจะต้องหาทางเข้าทางอื่นเข้าได้ไหมตรงนี้ไม่ได้นะฮะประตูตรงนี้เข้าได้ไหม โอเคสรุปบ้านนี้ปิดตาย <laughs> ไม่ให้ใครเข้ากลัวโจรเข้าบ้านเหรอครับฮัลโหลแล้วใครมันยิงจังเลยฮะรู้สึกว่าทางเข้าบ้านนี้รู้สึกจะต้องปีนขึ้นไปข้างบนจากตรงนี้นะฮะดังนั้นเราข้ามมาที่คาสิโนกันก่อนดีกว่านะฮะมาครับเข้ามาฮะคาสิโนแห่งนี้รวมมิตรแหล่งผิดกฎหมาย <laughs> ไหนอันนี้เก็บได้ไหมเหมือนจะเก็บได้ปะไม่มีอะไรเลยเป็นแค่บ่อของตกแต่งเฉยๆว้าวงั้นเรามาเก็บตัวนี้เลยดีกว่าฮะกำลังยืนเล่นเบส เบสจะไปเอากีตาร์กีตาร์นะฮะดีดเหมือนเบสเลย <laughs> ท่าดีดคือเบสเลยอะโอ้โจอิชิมาครับไปกันต่อฮะอู้ตรงนี้ก็มียืนอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งนะฮะกำลังแอคท่าเลย <laughs> มาขึ้นไปชั้นสองชั้นสองนี้รู้สึกจะมีแค่ตัวเดียวมั้งเนี่ยดูทรงแล้ว แล้วก็อันนี้ออกได้ไหม ออกไม่ได้นะฮะติดกระจก <laughs> แต่รู้สึกว่าจะเหมือนจะมีแค่นี้มั้งมาครับเราจะมา จับตัวนี้กันถึงไหมคิดว่าถึงไหมหนึ่งสองเฮ้ยชุบปั๊บ หรือว่าไอ้นี่มันปีนได้อ๋อนี่มันปีนได้ตรงนี้มันมีคานอยู่เออเนี่ยคานนี้เออถ้าคานนี้ไม่ได้ก็พูดนะละกันไม่ใช่ละซูเปอร์โจสตาร์ครับผมระดับ Legendary ซะด้วยได้มาอีกหนึ่งตัวละครนะฮะมาทีนี้เราจะต้องไปทางไหนต่อทางนี้ออกไม่ได้ไอ้นี่เหมือนจะขึ้นได้นะเนี่ยเฮ้ยขึ้นได้จริงปะเฮ้ยเหมือนขึ้นได้นี่ไงมันมีตัวละครอยู่บนเนี่ยบนป้ายตรงนี้แต่ต้องหาทางขึ้นก่อนอ๋อถ้าดูจากทางขึ้นแล้วถ้าดูจากทางขึ้นแล้วผมว่าตรงนั้นแน่เลยปีนแล้วก็มาตรงนี้แต่ว่าผมว่าไม่น่าถึงไม่น่าถึงนะไม่ถึงอ๋อนี่ไงเสา เพิ่งเห็นว่ามีเสาฮะโอเค ป้ายโฆษณาได้โจสตาร์มาอีกหนึ่งตัวครับผมป้ายไหนป้ายนี้ป้ายฝั่งนี้นะฮะนี่นี่นี่กำลังยืนโฆษณาตัวเองอยู่นะฮะ <laughs> และอีกตัวหนึ่งมารับเลย ชิโอวาน่าฮะผมทองมาเลยจ้าได้หนึ่งตัวแล้วนะฮะต่อไปเราจะต้องขึ้นไปข้างบนขึ้นมาป๊าบติดหัวอีกอืม โอเค โดดได้ไหมโดดไม่ได้ทำไมตรงนี้มันโดดยากจังปีนตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เออโอเค ว่าจะโดดได้โอ้ผมว่าไอ้แพลตฟอร์มนี้ลงไปตายแน่นอนผมว่าต้องเหยียบตรงไอ้แท่นกลมๆนี้โอ้โหรอดได้ไงวะ <laughs> โอเคค่อยๆโดดนะตรงนี้ยังมีหนึ่งตัวนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปเอาฝั่งนี้ก่อนเคลียร์ฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนปึ๊บดีๆค่อยโดดค่อยๆโดดเอาบ้านนี้ก่อนแล้วกันนะบ้านบ้านใหญ่บ้านแมนชั่นนี้โอ้โหฉันมามาเฟกับนายแล้ว ซูเปอร์ชิโอวันแน่ฮะต้องเธอสิผู้หญิงใช่ไหมน่าจะเป็นผู้หญิงเนาะอ่ะมาเคลียร์ตรงนี้หนึ่งครับมาฝั่งนี้ครับเพราะว่าผมเห็นตรงเขาเรียกว่าอะไรอะป้ายโฆษณาไม่ใช่ป้ายโฆษณาแต่ป้ายร้านอยู่ตรงนี้ฮะอืมกำลังแบบใส่ skill เลยซูเปอร์โจทาโร่ฮะบนหลังคานี้ไม่มีแล้วนะฮะเอ้า <laughs> ล่วงได้ด้วยเหรอตอนนี้ตัวละครในเรื่องโจโจ้ผมได้เท่าไหร่ละสิบเก้าอีกสิบเอ็ดตัวอีกสิบเอ็ดตัวอุ้ยตรงนี้มีตัวนึงด้วยว่ะ ผมเพิ่งเห็นเรามาเอาตัวนี้กัน <laughs> อยู่หน้าร้านเลยไอเราก็ไม่เห็นได้แล้วครับยันกูฮะยังกูแยงกูเปล่าน่าจะยังกูโซนนี้น่าจะเคลียร์แล้วมั้งเดี๋ยวผมมาตรงโซนรถไฟบ้างดีกว่านะฮะรถไฟนี้ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนายจะไปลงสถานีไหนจะไปสถานีหัวลำโพงไงล่ะได้งั้นขอเก็บค่าตัวค่าโดยสารหน่อย <laughs> โจสุเกะนะฮะกำลังนั่งรถไฟฟ้าท่องโลกเลยนะฮะมาครับไอ้ตรงนี้เข้าได้ไหม อุ้ย เข้าได้แต่มันมืดมากว่าอู้ มีซ่อนอยู่ตัวหนึ่งจริงๆด้วย แบรนโดฮะระดับ common ได้หนึ่งตัวแล้วก็มีบนหัวรถไฟหนึ่งตัวนะฮะไม่ใช่หัวรถไฟ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะหลังคารถไฟเออปึ๊บปึ๊บไอยาฮะโจทาโร่ระดับง่ายเลย common มาครับเราขาดตัวอะไรอีกนะอ๋อใช่ใช่ใช่ตรงนี้อีกหนึ่งดีกว่าแล้วตรงนี้ทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะเนี่ยปีนถึงเหรอโหไม่น่าถึงนะ ไม่ถึงมีอะไรอีกที่น่าจะถึงหรือว่าไม่หรอกมั้งไม่หรอกมั้ง ปีนเสาไฟฟ้าเหรอ จริงเดปีนได้ด้วยนะ เอาติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหันอีกฝั่งหนึ่งปีนเสาไฟฟ้าเหรอ ได้เหรอ ถึงเหรอ อุ้ยเอามีอีกหนึ่งตัว <laughs> จอย จอยเน่ เอาอ่านไม่ทัน โอ้ได้ตัวสุดท้ายด้วยคุโจฮะ อยู่เสาไฟฟ้าเลย โอเค ทีนี้ผมจะเดินบนเสาไฟฟ้าได้ไหมมีเอ้ย มีบนตรงเสาอ่า ระหว่างเสาไฟตรงไอ้นี่ เส้น เส้นเสาไฟฟ้า เส้นเขาเรียกว่าอะไรว่าสายไฟเออ เรียกยากเหลือเกิน อยู่ตรงสายไฟหนึ่งตัวฮะ นี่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 อุ้ยถ้าผมไปเอาแล้วแบบตีกลับได้ปะวะ อุ้ยได้ด้วย <laughs> กูเลยเตะได้แล้วครับ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยว ปีนใหม่เลยจ้า โอ้โห อันนี้น่าจะไม่ยากละ อ้าวติดแล้ววะ มาตอนนี้น่าจะไม่ยากแล้ว น่าจะเก็บได้ละมา โดดลงไปเลย เอ๋ โจทาโร่สตาร์ได้อีกหนึ่งตัวเลยฮะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมคิดไม่ออกแล้วมันจะมีตรงไหนอีก คิดไม่ออกแล้ว ตอนนี้ผมได้มา ยี่สิบหก ตัวแล้วนะครับผม เราเหลืออีกแค่ สี่ ตัวเท่านั้น ตัว common ยังไม่ได้อีกเหรอ อยู่ตรงไหนอะ Driving a train is fun อ๋อ ตรงคนขับแน่เลย อันนี้หัวขบวนปะ นี่ไง เทนเมะ เทนเมะ หรือเทนเมะนั่นเอง ได้หนึ่งตัวแล้วครับ เหลืออีกสามตัวเท่านั้น มา เราหาคำใบ้กันเลยดีกว่านะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมคิดไม่ออกแล้วว่าจะอยู่ตรงไหน เอาดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน What's in the vase อะไรอยู่ในแจกัน ไม่รู้แล้วว่า เดี๋ยวนะขอคิดหาดูก่อน เอ้า ซูเปอร์เทนเมะ เอาเจอเฉย เอามันซ่อนอยู่ในตู้เย็น มีตัวหนึ่งซ่อนอยู่ในตู้เย็นฮะ เมื่อกี้นี่ซูเปอร์เทนเมะ ตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็มาหาตัวนี้ Killer Queen Killer Queen อยู่ไหนเอ่ย What color door should a purple house match สีประตู อ่า match กับบ้านสีม่วงเหรอ หรือไม่ก็อาจจะชั้นสองนี้ก็ได้ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าเลย เออ ลองไปดูสิ อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ โอเค มา ผมว่าชั้นสองนี้ต้องมี อันแน่ Killer Queen แล้วก็อีกอันหนึ่งผมว่าแจกันอันนี้ อ้าว ใช้จริงด้วย ครบเรียบร้อยฮะ เย้ ไม่ยากเท่า Attack on Titan นะฮะ ตอนนี้ผมได้ครบแล้วครับ โจโจ้สามสิบตัว เดี๋ยวเรื่องต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม แล้วก็ก่อนที่จะลาจากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนายแมวดำด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะ ตอนนี้ใกล้จะ หนึ่งพัน subscribe แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายครับ